สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มม.5/3 นะคะ วันนี้พวกเราทุกคนเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงากันค่ะ กันเลย
สถานที่ท่องเที่ยวที่แรกนะคะ ที่เราจะพาไปแนะนำก็คือน้ำตกสวนใหม่นะคะ อยู่ในอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ น้ำตกสวนใหม่นะคะ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะเห็นน้ำตกนะคะ ต้องเดินขึ้นไปประมาณอีก 200 เมตรนะคะ ระหว่างที่เดินขึ้นไปนะคะ ก็จะมีวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำตกสวนใหม่ของเรานะคะ มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นหาดอ่าวเคยเลยค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่สำคัญของอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเลยค่ะ ต่อช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านนะคะ ก็จะมาเคาน์ดาวน์กันที่นี่ค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นหาดที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีลานกว้างๆ มีหินสวยๆนะคะ แต่วันนี้เราไปตอนที่ฝนตกนะคะ มันอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับตอนเย็นตอนที่ฝนไม่ได้ตกค่ะ ส่วนนี่นะคะเรากำลังจะไปหาดที่สองค่ะ หาดที่สองนะคะ ก็จะมีลูกเล่นมากเลยค่ะ ก็จะมีชิงช้าแล้วก็มีร้านส้มตำด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นส้มตำลำธารเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเล่นน้ำของชาวบ้านนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีส้มตำขายด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
นะครับ มาดูครับลำธารไปดูกัน
เราก็จะเห็นคนเล่นน้ำนะคะ เยอะเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะให้ผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ได้ดูบรรยากาศในบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ค่ะ
นี่นะครับ ถึงนี่จะเป็นลำธารแต่ถ้าคุณรำคาญผมก็ไม่ไปครับ
เย็ดเย็ดเย็ดนี่คือลำธารแต่ถ้าเธอรำคาญผมต้องทำใจ
ถ้าคุณอยากกินส้มตำลำธารไม่ต้องกินหรอกกินผมดีกว่า
เฮ้ยที่ไปบอลลงน้ำ